ทายนิสัยของคุณกันนะคะ ดูซิว่าจะตรงกับคุณสักกี่ข้อนะคะ และในครั้งนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้จิ๋วแจ๋วแต่ว่าแสบเผ็ดนะคะสำหรับใครที่คุ้นเคยไพ่นี้อยู่แล้วลองมาคอมเมนต์ดูซิว่าเจออะไรกันไปบ้างนะคะ แต่คนที่เพิ่งเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ บอกได้เลยว่าปักขอท้าคุณเลย ขอท้าคุณปักจะลองเปิดดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเจอครั้งแรกนะคะ อย่าเพิ่งกดติดตาม ฟังให้จบก่อน ฟังให้จบก่อนว่าเอ้ยมันใช่ของเราจริงไหมปักอยากท้าทายคุณนะเออมาเจอกันแหละ ดูซิคุณว่าจะใจเด็ดเท่าแม่หมอไหมมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า energy ของคุณน่ะเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าตรงไปกันต่อ นะคะ คุณมีความเป็นลูกบ้าของตัวเอง ความชัดเจนของคุณคือ เวลาคุณตั้งใจทำอะไรอะ่ะ มันเหมือนแบบเต็มที่กับทุกงาน ไม่ว่าจะเรื่องเล่น เรื่องทำงาน เรื่องหาเงิน เรื่องไปเที่ยวอะไรเงี้ย เราว่าคุณเป็นคนที่เต็มที่จัดเต็มทุกอย่าง ไม่มีอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วเป็นคนที่แบบ มีความคิดที่มันโดดเด่นมากกว่าคนอื่น ยูนิคอร์นเป็นการบอกว่า สิ่งมหัศจรรย์ในตัวคุณคือแรงฮึดสู้ของคุณ อันนี้คือใบแรกนะจ๊ะ มาทีนี้มาดูใบที่2กัน ใบที่2รู้สึกถึงใบนี้มาก เป็นแบบเหมือนกับว่าเราชอบโฟกัสเรื่องของตัวเองมากกว่าการที่จะไปพูดนินทาเรื่องคนอื่นเขา ซิมนะคะมันเป็นแบบ อาการของคนที่จริง ๆ แล้วมันเป็นอาการของคนที่อยากจะพูดอะไรความต้องการของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้กล้าพูด แต่ตอนนี้เราเห็นว่าสังคมที่คุณอยู่อ่ะ คุณไม่ค่อยอยากจะพูด คุณรู้สึกว่าอยากจะ zip your mouth มากกว่า อยากจะแบบปิดเงียบสนิทอย่างเงี้ย ไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าเราคิดอะไรทำอะไรอยู่นะคะ รู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่พูดน้อยมากๆ แต่ถ้าแบบ อยู่กับเพื่อนอีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าอยู่กับคนอื่นๆทั่วไปอะเราว่าคุณเป็นคนที่เงียบ แต่แบบเพื่อนพูดน้อยไหม ก็มีน้อยลงบ้างนะที่เห็นนะ เออ ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่แบบเก็บเนื้อเก็บตัวค่อนข้างเยอะเนาะ ตรงกันไหมเอ่ย มา อย่างที่3 อย่างที่3ใบนี้นั่นเองค่ะ love บวก gaslight นะคะ ใครคุณอาจไม่ใช่คุณอาจ คุณต้องเจอเลย คุณต้องเจอความรักที่ดูหลอนๆนิดนึง อารมณ์แบบว่าเจอ gaslight มา เจออะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบพนมมือขอโทษแบบเธอจ้าฉันขอโทษจ้า อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าหนึ่งต้องอธิบายมากกว่าเดิม ให้อีกคนนึงเข้าใจสองเจอความรัก toxic มา และคุณอะ เจอความไม่มั่นทำให้รู้สึกว่าความรักเนี้ยมันทำให้คุณตัวเล็ก ไม่มั่นใจในตัวเอง และกลายเป็นคนที่ขี้กังวลมากกว่าเดิมในความสัมพันธ์นั้น คุณเพิ่งผ่านเหตุการณ์ gaslight มา หรือกำลังจะเจอเรื่องนี้พอดี เออ เราบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังดำเนินอยู่แล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ นั่นคือ red flag ที่เรารู้สึกว่าคุณต้องระมัดระวังกันช่วงนี้นะคะ อ่ะสามใบเนี่ยเอาตรงไหมถามแค่นี้ก่อน ถ้าตรงอ่ะกดติดตามเลยเนี่ย กดติดตามที่เป็นรูปพระจันทร์เลยค่ะ มีหลายคนถามว่าแม่หมอทำไมไม่เอารูปโปรไฟล์หน้าตัวเองขึ้น แม่หมอไม่ได้สวยอะ แม่หมอไม่ได้คนสวย คือพระจันทร์จะได้รู้ว่า เอ้ย พลังงานแม่หมอเป็นแบบพระจันทร์นะ เออ เป็นแบบตอนยอนนะ คุยเมาส์ฉ่ำนะ แล้วก็ม่วนจอยนะ เออ ถ้าเกิดคุณแบบสไตล์เดียวกันกับแม่หมอ ชอบ energy รับ energy แม่หมอได้ก็กดติดตามเลย หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะจ้างแอดมินคะแม่หมอ แม่หมอก็พยายามตอบให้เร็วที่สุดนะตอนเนี้ย แม่หมอก็พยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะอ่ะถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวป้าจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับ ในภายในปีนี้นะคะ ภายในปีนี้มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง คือหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังก่อนหนึ่งใบ กับสิ่งที่คุณจะได้รับอีกหนึ่งใบนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ กดติดตามกันแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องระวังได้แก่อะไร Shadow นะคะ Shadow นี่ไม่ได้คนอื่นเลยเกี่ยวกับตัวของเรา ทุกคนมักจะมีเงาของตัวเองนะคะ Shadow คือ คุณเคยได้ยินไหมว่า การที่เราแบบวังวนอยู่ในอะไรบางอย่างที่เรา move on ไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำลายเงานั้น แต่เป็นการเข้าไปหาตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่เคยทำความเข้าใจกับตัวเองเลย ไม่ว่าเราจะเจอความเจ็บปวดอะไรต่างๆ นานาค่ะ เราต้องได้เวลาแบบ เข้าไปดูความคิดของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือในช่วงนี้ค่ะต้องระวังความคิดของเราเองด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ไปเคลียร์พลังงานบ้าง ไม่ไปทบทวนกับตัวเอง ไม่ตกผลึกกับตัวเอง มันก็จะสะสมความรู้สึกที่หนักเข้าไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจในตัวเองนั่นเองนะคะ ฉะนั้น shadow work มันหมายถึงสภาวะที่ตัวเราจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองหรือทำ shadow work แม่หมอมีดูดวงแบบ shadow work นะคะ ดูดวงแบบ shadow work คือมันจะปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาใจ สิ่งที่เราวนเวียนมันจะเป็นคำถามเจ้าหนูจำไม่วนๆ แต่เราไม่สามารถไปหาคำตอบได้ เดี๋ยวแม่หมอมีวิธีทำให้คุณคลาย energy นี้แล้วปลดล็อกกับตัวเอง และทำให้คุณมั่นใจที่ใช้ชีวิตต่อไปค่ะ อันนี้คือ shadow นะคะ ส่วนที่เป็นพรจากจักรวาลนะ Fashion Week เราว่าไม่รู้สิ มันทำให้นึกถึงกลิ่นอายของเทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบ เรารู้สึกว่าคุณจะได้ทดลองทำอะไรหลายอย่าง ฉะนั้น สิ่งที่ป้าจะบอกคือพรจากจักรวาลนะคะ คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณตื่นเต้น มีความสุข แล้วก็เจอสิ่งที่มันใช่กับคุณมาก การออกค้นหาตัวเองจะทำให้คุณ happiness และมีความสุขมากขึ้น ช่วงนี้เป็นการค้นหาตัวเองนะคะ ฉะนั้นพรจากจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะบอกคุณคือ ช่วงนี้คุณจะ enjoy กับ item ต่างๆ ที่คุณได้รับ บางคนอาจจะเพิ่งรู้จักนาซาเป็นครั้งแรก หรือว่าเพิ่งจะเข้าใจว่า evil eye อ่ะมันเป็นแบบนี้ บางท่านนะคะ ก็คือเริ่มแบบสะสมไพ่มากขึ้น หรือว่าไปแบบทำจุดเทียน spell ให้กับตัวเอง หรือว่าเรียนศาสตร์แบบว่า The Witch เลยนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บางคนเริ่มสะสมไพ่เริ่มฝึกอ่านไพ่แม่หมอก็มีสอนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ถ้าสนใจก็มาหลังบ้านได้เลย ทีนี้การตื่นรู้ของเราตรงนี้พรของเราเนี่ยคือจริง ๆ แล้วการตื่นรู้ เพราะว่ามันมีหลายศาสตร์มากมายค่ะในการตื่นรู้แล้วก็ ป้าจะบอกเลยว่ามัน happiness มาก มันทำให้เรารู้สึกว่ามันยืดหยุ่นกับตัวเองและใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้แบบไม่อึดอัดค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้คำปรึกษาก็มาหลังบ้านได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นการดูแบบ shadow work จะทำให้คุณรับมือและปลดล็อกกับตัวเองได้เต็มที่ที่สุดนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ฟังถึงตอนนี้นะคะ ก็กดติดตามแม่หมอได้เลยนะคะ ถ้าเกิดคุณฟังถึงตรงนี้ก็ได้เวลาที่ก็กดติดตาม ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปที่หน้าโปรไฟล์รูปพระจันทร์นี้นะคะ รายละเอียดจะอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์แม่หมอเลยที่พิมพ์อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ยังไม่ต้องกดลิงก์นะ แค่อ่านรายละเอียดคุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องหาแม่หมอยังไงนะคะสำหรับใครอยากอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ก็สอบถามกันมาได้ ขอบคุณทุกคนที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ